ปฏิจจสมุปบาทเป็นธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้นเหมือนดินเป็นปัใจจัยให้ต้นไม้เกิดขึ้นและต้นไม้เป็นปัใจจัยให้นกได้เกาะได้อาศัยทำร,ร,รังเป็นต้นปฏิจจสมุปบาทเริ่มต้นจากอาวิชชาคือความไม่รู้แจ้งอริยสัจสี่อวิชชาเป็นปัใจจัยให้เกิดสังขารคือความปรุงแต่งจิตสำหรับไปเกิดใหม่สังขารเป็นปัใจจัยให้เกิดวิญญ,ญาณ คือจิตที่ปรุงแต่งสำเร็จแล้ววิญญาณเป็นปัใจจัยให้เกิดรูปนามคือร่างกายและจิตใจนามรูปเป็นปัใจจัยให้เกิดสลายตนะคืออายตตะภายในทั้งหกสลายตนะเป็นปัใจจัยให้เกิดผัสสะคือการกระทบผัสสะเป็นปัใจจัยให้เกิดเวทนาคือความรู้สึกเวทนาเป็นปัใจจัยให้เกิดตัณหาคือความอยากตัณหา เป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานคือความยึดมั่นอุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพคือที่สำหรับจะไปเกิดใหม่ภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติคือการเกิดใหม่ชาติเป็นปัจจัยให้เกิดชรามรณะคือความเสื่อมและความตายการตายด้วยอวิชชาคือตายโดยยังไม่มีปัญญาเห็นแจ้งอริยสัจ เป็นปัจจัยให้ปฏิจจสมุปบาทหมุนวนไม่มีที่สิ้นสุดปฏิจจสมุปบาทหมุนวนไม่มีที่สิ้นสุดทุกทั้งมวลก็หมุนวนไม่มีที่สิ้นสุดด้วยเช่นกันการปฏิบัติธรรมที่เราเรียกว่าสติปัฏฐานสี่เป้าหมายแท้จริงก็คือจัดการหยุดยั้งปฏิจจสมุปบาทไม่ให้หมุนวนอีกต่อไปเมื่อปฏิจจสมุปบาทหยุดหมุนทุกทั้งมวล ก็ดับสนิทลงทันทีเหมือนเมื่อใดที่เครื่องปั่นไฟหยุดหมุนเมื่อนั้นหลอดไฟทุกดวงที่สว่างเพราะอาศัยเครื่องปั่นไฟก็จะดับลงทันที